อะไรวะแกล้งบ้าดีกว่า
โอ้ยแมวไปไหนวะมายังนะ ไหนแมวนะ มีใครเห็นแมวผมไหมครับคุณ แมวกินโดนัทไปสองอันแล้วทำไมไม่มีร้องวะ
จริง แมวเขาไม่ให้กินของหวานพี่รู้หรือเปล่า
มันแดกเข้าไปแล้ว
มันกินหวานไม่ได้
เมื่อไหร่มันจะร้อง
<laughs> แมวมันกินของหวานไม่ได้พี่
เมื่อไหร่มันจะร้อง
โอ้ย
ลองโอยก็ได้อ่ะงั้นเปลี่ยนเป็นลองโอยก็ได้อ่ะอยากลองโอยลองโอย
โอ้ย
เจ๊โดนบิด
เลย
โอ้ย
เอา เอาโอยแบบโอยให้มันแบบไอ้นี่ดิไม่ใช่เอาแบบปวดหลังอ่ะไม่เอา
โอ้ย
โอ้ย เศร้าอ่ะ
อะไรอ่ะ
ร้องไห้ว่ะโดนัทไม่คุ้มเลย
ขอบคุณพี่ดัชครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะเหมียว
เฮ้ย